เล่าวิทย์วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปกติคลิปอย่างเงี้ยเราจะทำไม่เกิน1นาทีเพื่อเอาไปลงใน YouTube ด้วยแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเกิน1นาทีแน่นอนเพราะว่าเนื้อหามันเยอะนะครับโอเคเราจะมาดูเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ Three Mile Island ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เราจะเข้าใจได้เราจะต้องรู้ก่อนว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันมี2ส่วนหลักๆคือ1ตรงนี้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อีกอันนึงคือตัวปั่นไฟหรือตัว generate ไฟ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยมันก็ง่ายๆเลยนะมันก็ทำให้เกิดความร้อนมีความร้อนเกิดขึ้นเกิดความร้อนเกิดขึ้นเกิดความร้อนเกิดขึ้น ส่วนตัวปั่นไฟเนี่ยก็จะยิงน้ำเข้าไปปล่อยน้ำเข้าไปพอน้ำไหลไปตามท่อปุ๊บรับความร้อนก็กลายเป็นไอถูกไหมเป็นไอเนี่ยมันก็จะไปดันไปปั่นไดนาโมไดนาโมก็ปั่นไฟจ่ายไฟออกไป ถ้าจะพูดง่ายๆคืออันนี้ง่ายๆนะ ความร้อนที่เกิดขึ้นก็เอาไปปั่นเป็นไฟฟ้าใช้ ความร้อนขึ้นปั่นไฟลงความร้อนขึ้นปั่นไฟความร้อนขึ้นปั่นไฟคือเอาความร้อนไปใช้ คราวนี้ในวันที่ มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คือโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้จ่ายไฟคือตัว generate ไฟเนี่ยไม่ได้ใช้ถูกปะพอตัว generate ไฟไม่ได้ใช้มันก็ไม่มีน้ำที่ยิงเข้าไปไม่มีน้ำยิงเข้าไปไม่มีน้ำยิงเข้าไปดังนั้นความร้อนของเตาปฏิกรณ์ที่มันสูงขึ้นมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่ามันไม่ถูกใช้งาน คราวนี้เราจะถามว่าเอ๊ะแล้วเขาไม่ดับเตาปฏิกรณ์เขาไม่ปิดเครื่องเหรอครับคือจริงๆ มันก็ไม่ได้ปิดง่ายเหมือนกับมึงสตาร์ทรถหรือดับรถถูกไหมหรือมึงเปิดคอมปิดคอมมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะมันคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ถามว่า ความร้อนที่สูงขึ้นเขามีวิธีจัดการไหมมีเขาจะมีวาล์วตัวหนึ่งเป็นวาล์วความดันใช้ลดความดันลง ลดความดันเกี่ยวอะไรนึกติ้งติ้งลุกคิดดูคิดดูติ้งดีๆนะครับติ้งลุกกุดกุดคิดดูดีๆก็คือว่าอีวาล์วเนี่ยลดความดันถูกไหมนี่สมการนี้เลย PV เท่ากับ nRT โอเคตัว P ลดลงอุณหภูมิเป็นไงลดลงด้วยดังนั้นเป็นวิธีหนึ่งในการลดอุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์ โอเค คราวนี้ ในตัวเนี้ยมันจะมีแกนปฏิกรณ์ถูกไหมแล้วถังไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า reactor vessel ไอ้ถังตัวนี้มันก็จะเก็บน้ำไว้มีน้ำอยู่แล้วก็มีแกนอยู่อย่างนี้ น้ำมันก็จะท่วมแกนอยู่น้ำจะท่วมแกนอยู่เพื่อความปลอดภัยนะ คราวนี้อีวาล์วเนี้ยมันก็จะปล่อยไอ้น้ำปล่อยไอ้น้ำ แต่จริงๆวาล์วเนี้ยมันปล่อยไปสักพักมันควรจะต้องปิด แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ปิด <laughs> เพราะมันไม่ปิดมึงเกิดอะไรขึ้นมึงดูเห็นไหม PV เท่ากับ nRT ไม่ใช่แค่อุณหภูมิที่ลดลงแต่ตัว N ด้วยตัว N คือปริมาณโมลของสารถูกไหมมันก็ลดลงหมายความว่าไอ้น้ำที่มันออกไปเนี่ยมันเอาน้ำออกไปด้วยเอาน้ำออกไปด้วย reactor vessel ที่มีน้ำเต็มน้ำก็ลดลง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 แกนเนี้ยที่เคยอยู่ในน้ำทำให้มันไม่ร้อนมากก็เป็นไงคราวนี้น้ำลดน้ำลดน้ำลดอ้าวเชี่ยไม่มีน้ำแล้ว พอไม่มีน้ำปุ๊บแกนนี้ก็ร้อนมากจนเกิดการหลอมละลายพอหลอมละลายปุ๊บมึงดูดีๆอันนี้แหละคือความ ต้องเรียกว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมาก Reactor Vessel เนี่ยที่เขามีอยู่เขาจะไม่ได้ทำแบบเล็กๆนะเขาจะทำลึกๆเลย ลึกๆเพื่ออะไรเพื่อว่าไอ้แกนเนี้ยถ้ามันเกิดกรณีน้ำรั่วอย่างนี้แหละแกนเนี้ยมันจะขาดถูกไหมพอมันละลายปุ๊บมันจะขาดพอมันขาดไอ้แกนนี้ก็จะตกลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกตุ้มลงไปในน้ำพอลงไปน้ำข้างล่างเนี่ยน้ำตัวนี้ก็จะช่วยชะลอปฏิกิริยาแล้วก็ลดความร้อนลงไปด้วยนี่คือการออกแบบนะที่ชาญฉลาดมาก ทำให้ไม่เกิดถึงขั้นว่าไอ้ reactor vessel นี้มันระเบิดเหมือนเชอร์โนบิล สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยว่าการรั่วไหลหรืออุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากแต่ผลกระทบที่รุนแรงคือภาคเศรษฐกิจ <laughs> ภาคเศรษฐกิจคือยังไงคน ขาดความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อันที่สองนะ รัฐบาลเริ่มออกกฎเกี่ยวกับความปลอดภัยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากขึ้น พอเข้มงวดกับกฎโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากขึ้นค่าใช้จ่ายในการสร้างก็เป็นไงก็มากขึ้นด้วยอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยต้องใช้จ่ายเยอะมากจริงๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนานละนานละนานละโอเคประมาณนี้ก่อนประมาณ